วันนี้เราอยู่กันที่ WONDARA-The Power of Flowers
พิกัด
จะอยู่ที่อาคารพัฒนานิทัศน์ภายในสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพ โดยที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ ธันวาคม แล้วการเข้าชมเราจะต้องจองตั๋วออนไลน์มาก่อน ในระบบจองเขาก็จะให้เราเลือกวันและเวลาที่เราจะเข้าชม โดยเขาจะแบ่งให้เข้าชมเป็นรอบๆไป ทางเข้าเขาก็จะเป็นซุ้มดอกไม้ให้เราเดินทะลุเข้าไปจนถึงห้องจัดแสดงนิทรรศการเลย พอเข้าไปในห้องจัดแสดงแล้วเนี่ยก็คือส่วนตัวเราชอบนะทุกคน มันรู้สึกผ่อนคลาย อาจจะด้วยทั้งแสงสีแล้วก็เสียงก็คือสามารถเดินได้ทั้งวันที่ชอบเลยก็คือเสียงเพลงที่เขาเปิดให้อารมณ์เหมือนอยู่ในการ์ตูนดิสนีย์เหมือนอยู่ในเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลย
แล้ว ให้ feel เหมือนเราหลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งเลยทุกคน
แล้วที่นี่นะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก เดินไปตรงไหนก็คือสามารถถ่ายรูปได้หมดเลย
แล้วก็มีดอกไม้หลายชนิดเลยนะคะ ให้เราได้ดูกัน
WONDARA เนี่ยก็จะเป็นนิทรรศการพันไม้แห่งแรงบันดาลใจที่แอบสอบถามพนักงานมาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนดอกไม้ไปตามฤดูกาลต่างๆด้วยนะคะ
จาก
นอกจากดอกไม้ที่รอให้ทุกคนไปดูแล้วเนี่ยก็ยังมีน้องฮักมาสคอตของ WONDARA ที่รอต้อนรับทุกคนอยู่ด้วยในก็ยังมีอีกโซนนะคะ
ด้าน
ที่ต้องไปกันก็คือโซนนี้โซนกระจก ด้านในเขาก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยเขาก็จะฉายภาพสะท้อนกระจกให้เราเดินเข้าไปถ่ายรูปกัน
ที่นี่
คือมันสวยมากทุกคนมุมนี้ต้องอย่าพลาด แล้วก่อนกลับเขาก็จะเป็นห้องนิทรรศการ สามร้อยหกสิบ องศา ห้องนี้คือเด็กๆชอบกันมาก
หา และภาพฉากหลังเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ก็เป็นอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่ควรจะมาด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง